ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับปลาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปลาพาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เปลี่ยนมาดู ตระกูลไม้อวบน้ำกันบ้างดีกว่านะคะ และนี่ก็คือไม้อวบน้ำในตระกูลอะโลเวราที่ปลาสะสมเอาไว้นะคะ อันนี้เป็น ตระกูลอะโลนะคะที่ไม่เหมือนกับเจ้าว่านหางจระเข้อีกอันไม่ก็อะโลเหมือนกันนะคะ แต่ว่า อันนี้เป็น ว่านหางจระเข้ที่เราใช้ปลูกเพื่อเอาไว้ใช้ ประโยชน์จากเขาจากวุ้นของเขาใช่ไหมคะไว้ใช้ ทาแผลน้ำร้อนลวกแผลอะไรแบบโดนน้ำมันกระเด็นใส่ผิวหนังอะไรอย่างนี้ หรือว่าเนื้อมันก็เอามาทานเป็น ของหวานได้เช่นกันใช่ไหมคะ แต่ว่าปาจะพูดถึง อะโลในกลุ่มของแคคตัสนะคะ กลุ่มของไม้อวบน้ำและนี่ก็คืออะโล แบบต่างๆที่ปามีสะสมไว้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากมายนะ ปามีแบบเป็นตัวพื้นๆนะคะ เริ่มจากกระถางนี้เป็นอะโลตัวแรกที่ปาซื้อมานะคะ ตัวนี้สังเกตดูนะคะว่า กระถางนี้ปาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ดั้งเดิมมายังไงก็อย่างนั้น จริงๆควรเปลี่ยนได้แล้วนะคะ มันเกินปีแล้ว อันนี้นะคะ ตัวนี้สังเกตได้ว่าขอบตรงนี้ค่ะ ฟันตรงนี้คือจะใหญ่แล้วก็ออกสีส้มนะคะ อันนี้จะสวยมากเลย แต่ทีนี้ก็คือ เนื่องจากปาไม่เคยเปลี่ยนกระถางนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยงามนะคะอ่ะตัวต่อไปก็จะเป็น อะโลที่มีฟันออกสีออกส้มเช่นกันนะคะ แต่ฟันเขาจะเล็กกว่านะ ถ้าสังเกตนะคะ สังเกตดูนะคะ ฟันเขาจะซี่เล็กๆนะคะ แล้วก็กำลังออกดอกอยู่ด้วยค่ะ นี่ กำลังออกดอกเลยนะคะ ค่ะ มาตัวถัดไปกัน ตัวนี้ ผิวเขาจะออกเขียวอ่อนๆนะคะ ฟันก็มีเหมือนกันนะ มีฟันเล็กๆเหมือนกันค่ะ สีจะออกแบบชมพูอ่อนมาก ชมพูอ่อนๆเลยค่ะ ตัวนี้โตเร็วมากเลยนะ ได้มาที่หลังนะคะ แต่โตเร็วจริงๆ เอามาต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปคือต้นข้างหลังนี้นะคะ ต้นนี้จะเหมือนกับต้นนี้ค่ะ เหมือนกันเลย แต่ทีนี้ต้นนี้ต้นใหญ่กว่า เพราะว่าปลาใส่กระถางใหญ่กว่านั่นเองนะคะ เขาก็เลยเติบโตได้เร็วกว่า แล้วก็มีดอกไปแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ ติดเมล็ดด้วยนี่ค่ะ เนี่ยคือติดเมล็ดนะคะ แต่ว่ายังไม่แก่เนาะ ยังเขียวอยู่เนี่ยค่ะ นะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องให้ดูค่ะ Aloe ตัวนี้ก็เป็น Aloe อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ไม่เหมือนกับ พวกนี้เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งปาไม่ทราบชื่อเรียกย่อยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ ตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแหลมๆนิดๆนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับเกี่ยวหรือบาดมืออะไรนะคะ ค่ะนี่ก็คือ Aloe ทั้งหมดที่ปามีอยู่นะตอนนี้นะคะ ที่ปาสะสมนะ วิธีการขยายพันธุ์เจ้า Aloe เนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคะ ก็คือเขาอะเลี้ยงไปแล้วเขาก็จะแตกหน่อออกมานะคะ เนี่ย จะแตกหน่อเล็กๆออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็แค่รื้อออกมาแล้วก็ แยกเอาไปปลูกใหม่แค่นั้นเองค่ะ และที่ปาสังเกตดูนะคะ Aloe เนี่ยซึ่งอยู่ในกลุ่มของไม้อวบน้ำใช่ไหมซึ่งพวกนี้จริงๆแล้วอะเท่าที่เราทราบกันก็คือเขาไม่ชอบน้ำเยอะใช่ไหมคะ ถ้าน้ำเยอะปุ๊บเดี๋ยวจะมีอาการเน่าเชียวอะไรเงี้ย แต่พอปามาสังเกตนี่คือที่บ้านตัวเองนะคะ อาจจะเป็นว่าอากาศที่บ้านปาเนี่ย แห้งแห้งมากๆนะคะ ทีนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่อากาศของแต่ละพื้นที่ของตัวเองนะคะ เนี่ยพอปาไม่ค่อยให้น้ำนะคะ ใบไม่สวยนะ เห็นปะคะ ใบแห้ง ใบไม่อวบนะคะ แห้งเนี่ย นี่นะคะ เราไม่ค่อยให้น้ำอย่างที่เราหาข้อมูล มันก็กลายเป็นใบแห้ง แต่พอ ต้นที่เราให้น้ำสม่ำเสมอ คอยให้น้ำเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ให้ทุกวันแต่ให้บ่อยกว่านะคะ ไม่ปล่อยให้ดินแห้งสนิทน่ะ ก็คือให้น้ำเรื่อยๆกลับดู อวบอ้วนดีนะคะอวบอ้วนดีเลย อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ต้นนี้ปาก็ให้น้ำเรื่อยๆ กลายเป็นว่าอ้าวสวย ต้นอวบอ้วนนะคะ และต้นนี้เดิมทีเดียวเนี่ยมาต้นกระติดเดียวละค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าอ้าวโตเร็วอีกต่างหาก คือปาวางแดดร้อยฝนร้อยเลยนะ ก็คือหมายถึงว่า ตากฝนตากแดดตลอดเวลาทั้งวี่ทั้งวันนะคะ ตอนนั้นน่ะเขาก็อวบเต่งตึงสวยเหมือนกับต้นข้างหลังนี้เลยนะคะ แต่พอปามาย้ายที่วางปุ๊บไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ ดูนี่ เปลี่ยนไปเลยค่ะ แห้งเลย ใบลีบเลยนะคะ ไม่มีน้ำเลยเนี่ย จากเดิมนะคะ คืออวบมากนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นแบบที่สังเกตว่าเราควรจะสังเกตต้นไม้ตัวเราเองนะคะ ต้นไม้ของเราอะว่า พื้นที่รอบๆบ้านเราเนี่ยอากาศเป็นยังไง แล้วเราก็ ปรับ ตามที่ต้นไม้เราชอบนะคะ เราก็สังเกตดูพอเราใช้วิธีนี้ต้นไม้ดูดีขึ้น เราก็ใช้วิธีของเรานะคะ คือเราจะไปทำตาม ทั้งหมดก็ไม่ได้นะคะ คือเราต้องเอามาปรับบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ารดจนแบบโอ้ยโชกอะไรอย่างนั้นนะ ก็เน่าเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบ ก็แค่รดสม่ำเสมอนะสำหรับที่บ้านปาก็รดแบบ วันเว้นวันนะคะ และตอนนี้คือโรงเรือนปลา เสร็จเกือบจะสมบูรณ์แล้วเท่ากับว่าน้ำฝนเนี่ย ไม่สามารถลงมาโดนบรรดาแคคตัสของปลาได้แล้วนะคะ แล้วก็อบค่อนข้างอบเลยค่ะ เข้าไปนี่อย่างกับซาวน่าเลย ดังนั้นปลาจะต้องยิ่งรดบ่อยขึ้นนะคะ นี่ก็คือวิธีการสังเกตของปลาเองนะค่ะ ยังไงก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ใครเผื่อว่าเอามาแนะนำค่ะ เผื่อว่าใครจะชอบแบบ ตระกูล Aloe เป็นแบบ เอาวางในบ้านน่ารักน่ารักนะ เพราะว่าเขาเป็นไซส์แคระอยู่แล้วค่ะ ไซส์เล็กนะคะ ก็ อันนี้กระถางแค่ 3 นิ้วเนาะค่ะ ก็วางในบ้านได้เพราะว่าตระกูล Aloe เนี่ยเป็นไม้ฟอกอากาศ กลางคืนเขาจะดูดออกซิเจนและคาเอ้ยขออภัยค่ะ พูดผิด กลางคืนเขาจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็คายออกซิเจนออกมาให้เรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเหมาะกับวางในห้องนอนมากๆเลยค่ะ พวกตระกูล Aloe เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้ก็เช่นกันนะ เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครอยากได้อะไรที่มันน่ารักน่ารักอ่ะ ก็แนะนำแบบนี้ค่ะ พวกนี้น่ารักนะคะ วางในห้องนอนแบบไม่เกะกะสบายๆเนาะ แต่ก็แบบให้เขาได้รับแสงแดดบ้างนะคะ เอาออกมาสลับ หมุนเวียนสลับเอาเข้าบ้าน เอาออกไปวางข้างนอกบ้างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ควรที่จะมีแบบหลายๆเซตสลับกับไม้ฟอกอากาศประเภทอื่นนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ